สูตรต่อมาครับ สัทธะอันว่า สัทธะ ธาตุนะ วัตติย่อมเป็นไป อัเถในอัตวิ สารนาทิมหิมีการแผ่ไปนะ เป็นต้น ใช่ไหมแผ่ซ่านไปนะ สูตรต่อมานะครับปาฐะเป็นนี้นะ ปาฐะจะเป็นแบบนี้ ททานตโตโยกจินะ ตัวนี้ปาฐะนี่แก้หน่อยครับ ยาขเมครั้นเมื่อ ความเป็น ไม่ใช่เด็ก ยาขเมครั้นเมื่อยะอักษรเป็นอาคม ไม่ใช่ความเป็นนะกเตถูก กระทำแล้ว ปัจจเยสุในที่ปัจจัยทั้งหลายตุนาทิสุมีตุนาตุนะเป็นต้น สุเตนะด้วยสูตร อิติว่าททานตโตโยกจิอิติดังนี้ อันนี้ผมจะว่าก่อนนะครับ ก็คือ มีการลงยะอักษรเป็นอาคม ท้ายธาตุที่มี ทะทอทหารและทอธงเป็นที่สุดนะครับ พอหลังจากนั้น มันก็ยังไม่จบ นะ ดูคำสั่งสร้างคำศัพท์ต่อมานะครับ หรือว่าก่อรูปศัพท์ต่อมานะ โช อันว่าความเป็นชะ ทัศะแห่งทะอักษร สยะ การสะ อันเป็นไปกับด้วย ยะอักษรเป็นอาคม โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตร ยะวะ ตะมาทินามีว่ายะวะตัง ดังนี้เป็นต้น ก็คือหลังจากลง ยะอักษรเป็นอาคมท้ายธาตุที่มีธาตุเป็นสุดนะก็เป็นทยะใช่ไหม นี่อย่างนี้ เขาพูดถึง สัทธาธาตุนะ ลองสมมติลงตะวานะครับ เนี่ย เสร็จแล้วคำสั่งทันตรูปหลังจากที่ลง ยะอักษรเปียโคมท้ายธาตุที่มีท้ายสุดคือสัทธธาตุที่ท่านตั้งไว้ แปลงทยะเป็นชะด้วยสูตรว่า ยวตังตรณะทาการานังพยัญชนะนิจารยะชะการัตตังตรงนี้ ใช้ ตถากตริจะได้ไหม ตถากตริจะได้ไหม เดี๋ยวก่อนทะอยู่วรรคไหน ทะอยู่วรรคไหน ตาวักกับจาวัก นะ กับ ยะปัจจัย แต่ตรงนี้ก็มันเป็นยะอาคมไง เข้าใจไหม คล้ายๆกันนะ เขาเลยใช้ยะวตังนะครับยะวตังนะ แต่ตรงนี้กลับใช้ ตถากตริจะ แสดงว่าก็ใช้ได้ เข้าใจว่าจะเป็นอาคมหรือยะปัจจัยก็ใช้ได้ นี่ เห็นไหม เพราะนั้นน่ะยะวตังนะครับมันจะมีอย่างนี้นะที่ผมเคยเขียนให้ดู นี่ เห็นยังฟิล คิดตัวนี้ใช่ไหม ยะเป็นชะ คำสั่งทำตัวรูปต่อมาก็บอกไง ทุยตังอันว่าความเป็น สอง หุติย่อมมีคือ ทำทเวภวะก็คือสอนชะหน้า ชะนะครับด้วยปรทเวภโว ฐาเนเพราะว่ามันเหมือนกันใช่ป่ะ มันเหมือนกันครับไอ้ตรงเนี้ยที่ผมทำเนี่ยมันเป็นการแปลง ด้วยสูตรว่าเยวตังตรณะทาการานังพยัญชนะนิจารยะชการตังครับนี่ มันจะแตกต่างกับ ตัสสะจาวคายการะวการะตังสทาตวสะมันจะแตกต่างนะในตรงนี้ครับ ไอ้ วรรคเนี่ยต่างวรรคใหญ่เนี่ย นอนเองกับ ยะใช่ไหม อักษรจะเป็นยะก่อนอักษรยะนายะครับ นะ แต่จริงแล้วนะ มัน ถ้าเป็นอาขยะจะใช้เป็นบุพรูป ใช่ไหม นอกจาก จากวรรคกับตะวรรคแล้วเนี่ยที่เหลือ เดี๋ยวข้างหน้าเจอกันครับข้างหน้านะ นี่พอก็จะนั่งนี้นะ เขาใช้เยวตังแต่ ใช้ตถากตริจะได้ไหม ได้นะครับ ผมบอกว่าได้เลยเพราะว่าอะไรไหมก็ดูเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเขาก็ใช้ นี่สูตรข้างหน้าเนี่ย ถ้าที่มีท้าเพศสุดเนี่ย เขาใช้ อีกสูตรหนึ่งไหม แต่ว่าของ อาจารย์ต่วนเขาใช้สูตรนี้นะ ตถากตริจะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นนามเอาพูดง่ายๆยาวตังเขาใช้ในนาม จบ แต่ว่าถามว่าได้ไหมมันได้หมดอ่ะเพราะรูปสำเร็จเหมือน กัน คงเลยนี่ไง พอว่าจารณะตรงนี้นะ ต่อมานะครับให้จบไปเดี๋ยวก่อนนะ หลังจากทำทเวภวะแล้วนะ อิอาขมวลว่าอีอักษรเป็นอาคม โหติย่อมลงหลังจากสอนชะหน้าชะแล้ว ด้วยสูตรว่า พระทเวภาโวฐาเนเพราะพยานาธิปัจจาลงอีอาคมด้วยยถาคมะมิกาโรครับนะรูปังกันว่ารูปอิติว่า สัจชิตวาอิติดังนี้โหติย่อมมีได้หรือย่อมสำเร็จได้นะ มันได้หมดแล้วโหติย่อมสำเร็จได้ไหม เพราะว่าหูธาตุ มัน เป็นธาตุอะไรครับ ที่สามารถ แผ่ไป ในความหมายของธาตุทั้งปวงครับภูกรา สัพพะธาตวัฏฐพยาปกา เข้าใจไหม อย่าแปลใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมา แปลสูตรนี้นะคือให้รู้ก่อนว่า เราทำนี้ นะเดี๋ยวมันจะขาดตอนครับดูครับ ยาข้าเมคันเมื่อยาอักษรเป็นอาคมกเตถูกกระทำแล้ว ปัจจเยสุในที่ปัจจัยทั้งหลายตุนาทีสุมีตุนะปัจจัยเป็นต้นสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าททานตโตโยกจิอิติดังนี้ ต่อมานะครับหลังจากลงยาอักษรเป็นอาคมแล้ว นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับก็จะแปลนะครับโชนว่าความเป็นชะทัสสะแห่งทะอักษรสะ ยะกาลสะอันเป็นไปกับด้วยยะอักษร โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรยาวะตะมาทินา มีว่ายาวตังดังนี้เป็นต้นนี่ ก็แปลงทยะเป็นชะครับนะ เป็นชะแล้วเสร็จแล้วทวิตังอันว่าความเป็น สองก็คือความเป็นแห่งพยัญชนะสองตัวคือซ้อนกันมาครับนี่เป็นนี้ละ ใช่ป่ะ ยังไงต่อ โหติย่อมมีอีการาขมวลว่าอีกอักษรเป็น อาคม โหติย่อมมีเพราะพยานาธิปัจจาลงอีอาคมด้วยยะถาคมมิกาโลลงมานะครับนี่ แล้วก็ทำการ แยกรวบรวม แยกรวบรวมนะ หรือถ้า มีเฉพาะจุดนี้ครับ มีเฉพาะเป็นพยัญชนะแบบนี้ บางทีนะ ผมดูแล้วบางทีก็ เป็นแบบนี้เลยครับฟิล ถ้าเป็นแบบนี้เลยนะ โทษถ้าเป็นแบบนี้เลยทำไงไม่ต้องแยกครับ นี่ เข้าใจไหม เดี๋ยวต้องไปดูก่อนครับว่า ลักษณะเป็นไง ถ้าทยะตรงเนี้ยอายะยะตรงนี้นะ ของที่ผมไปดูมาก็ เขาลบ สระไปแล้ว เดี๋ยวจะเป็นนี้แล้วนะก็เลย ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ใจไหมไม่เป็นรูปผสมอ่ะ
มีพยัญชนะมีสระอยู่ด้วย
ทีนี้ต้องไปดูก่อนผมว่ามีสระอยู่ด้วยนะครับที่ท่านอาจารย์นะเดี๋ยวค่อยดูนะ แล้วก็ซ้อนชะหน้าชะมา แต่บางที่มันไม่มีอ่ะ ก็เลย สูตรนี้แปลกๆก็ให้นัยยะการคิดไว้ไปสังเกตเอา เพราะนั้นกำหนดยากอยู่ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวค่อยดูครับค่อยดูใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวก็ทำตัวรูปนะครับ รูปัง อันว่ารูปอิติว่าสัจชิตวาอิติดังนี้โหติย่อมมีได้นะหรือย่อมสำเร็จได้ครับ มาดูนี่ เดี๋ยวจะแปลสูตรนะ แปลสูตรก่อน สูตรว่าถ้าตันตโตโยก็จิครับ <coughs> นี่ มีสูตรไหนตามมาบ้าง นี่ บทไหนตามมาคือตุนาทีนางนะ อัตตบทครับ มีกี่บท สามบทนะ ททันตโตติเอกังปะทังโยติเอกังปะทังกวาจิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควะเสนะติปะทามิทังติสุตันติทัตตพังททันตโตติเอกังปะทังโยติเอกังปะทังกวาจิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควะเสนะติปาทามิทังสุตันติทัตตพังทัทันตโตติเอกังปะทังโยติเอกังปะทังกวาจิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควะเสนะจ ติปาทามิทังสุตันติทัตตพัง โย อันว่ายะอักษรเป็นอาคม โยอันว่ายะอักษรเป็นอาคม โหติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง ธาตุหิจากธาตุทั้งหลายถ้าทานตโตอันมี ทะและทะ ในที่สุด แปลว่าในที่สุดนะครับตรงนี้ก็เป็น พินาธิกรณะ พหุสมาสนะแปลว่าไหนครับ ถ้าเป็นที่สุดจะเป็น ตุลยาธิกรณะพหุสมาส ต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นวิภัตติอะไรฟิล ตรงนี้เป็นปัญจมีนะก็เป็น อันเป็นเบื้องหลัง ปัจจเยสุในที่ปัจจัยทั้งหลาย ตุนาทีสุ อันมีตุนะปัจจัยเป็นต้น ยะถาขมัง ตามสมควรแก่พระบาลีกวาจิในบางแห่ง หรือในบางอุทาหรณ์นะ แปลอีกรอบหนึ่ง โยอันว่ายะอักษรเป็นอาคมโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง ทา ธาตุหิจากธาตุทั้งหลายททานตโตอันมีทะและทะในที่สุด
ปัจจเยสุ
โหติกลับไปแล้วปัจจเยสุในที่ปัจจัยทั้งหลายตุนาทีสุ
อันมีตุนะ
อันมีตุนะปัจจัยเป็นต้นยถาขมังตามสมควรแก่พระบาลีกวาจิในบางอุทาหรณ์ เพราะนั้นตามมาสามบทนะครับ ธาตุยา จากทัญญากามาทิมิโน แล้วก็ ตุนาทีนัง สูตรว่า สาเบหิตุนาทีนังโย และ ยถาขมังจากสูตรนี้ครับยถาขมามิกาโลครับ เพราะนั้น มันลักษณะคล้ายๆกับ ยะปัจจัยในทิวาทิคณะเลยนะ ธาตุที่มีธาตุเป็นสุดอ่ะลองสังเกตนะ ลองสังเกตว่าเขาเนี่ยอยู่ในหมวดทิวาทิคณะไหมอย่างเช่น พุทธธาตุ ใช่ไหม ถ้าขยายเป็นพุทธติใช่ไหมเขาลงยะปัจจัยในหมวดทิวาทิคณะด้วยทิวาทิโตโยนะครับ มาดูนะ ของ โอ้ไม่มี ดูของอาจารย์ก่อนนะ ดูสรุปนะครับ สัจชิตวานะ ทีนี้การตั้งวิเคราะห์น่ะ ตั้งวิเคราะห์ได้สอง สาธนะนะ มติของกัจจนะครับเป็นกตุ สาธนะนะ ส่วนของโมคคัลลานะครับเป็น ภาวะสาธนะเพราะฉะนั้นกำหนดก่อนนะครับตวาปัจจัยนะ เป็นได้ หนึ่งสาธนะใน ความเห็นของกัจจนะนะคือกตุสาธนะ ถ้าเป็น กิริยา จะเรียกวาจกใช่ไหมเป็นได้สอง วาจกคือ กตุวาจกและเหตุกตุวาจก ใช่ป่ะ เช่นกัตวา เป็นกตุวาจก แต่เป็นกตุสัทนะกาเรตวาเป็นเหตุกตุวาจกแต่เป็นกตุ สาธนะ เพราะนั้นเนี่ยโมคคัลลานะเขาเป็นภาวะนะครับเวลาวิเคราะห์ก็เป็น สัจนางสัจชิตวานะของเราเป็น สัจชิฏฐาติสัจชิตวาครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมก็งง ว่าเป็นสัทธธาตุ ไม่ใช่สัจธาตุ เพราะนั้น จึงลง ยะอักษรอาคมด้วยวินาธิการะอยู่คล้ายภาคะเว้นตัวตามมา ไอ้ตัวไหนตามมา มันมีตามมาคือเว้นตัวนี้เหรอ เว้นตัวนี้เหรอ ไม่ใช่เว้นตัวนี้ก็มันก็ได้ทั่วมันเยอะแยะหมด แต่ว่าแล้วแต่ท่านจะลงปัจจัยตัวไหนไง เข้าใจปะ ถ้าตัดตัวนี้ไปเนี่ยพวกตุนาธิปัจจัย นอกเหนือจากนั้นก็ตัดปัจจัยอ้าว นะ แต่แล้วมีใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ดูเอานะครับก็ผมได้ขีดไว้ก่อนนะ เพราะ เอกสารเนี่ยไม่ ได้ชำระเข้าใจป่ะ พอไม่ได้ชำระปุ๊บ อาจจะเขียนด้วยความพลั้งเผลอครับไม่ว่าท่านผิดนะแต่ว่าอาจจะพลาดเฉยๆอาทีมาดูทำตัวรูปก่อนนะ นี่ฟิลเนี่ย อะไรเนี่ย อาจารย์ ในหนังสือบอกไงใช้อะไรเยวตังตรณาตการานังพยัญชนะนิจารยชการัตตังเห็นไหม ใช้ตัวนี้ก็ได้ใจยัง
ตถาคตก็ได้
ใช่ข้างหน้าเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทำตัวรูปนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาว่าอะไรก็ได้ว่าช้าๆนะ สัจชิตวาศัพท์เดิมคือสัทธ วิสาระทิมหิ ในการแผ่ซ่านเป็นต้นตั้งสัทธชื่อธาตุด้วยภูวทโยตตะโวโรบสถานที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกสารสะลงตวาปัจจัยท้ายสัทธธาตุด้วยปุพพการเรกกตุกานังตุนาตวานาตวาวาตั้งตวาปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญเยเกตลงต่อว่าปัจจัยในอักตาด้วยกตาริเกตลงยะอักษรเป็นอาคมด้วยทาทานตโตโยกวาจิแปลงทยะเป็นชะด้วย อายาวาตังตรณาตาการานังพยัญชนะนิจารายะชาการตังชาสาธิสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาโวฐาเนเพราะพยัญชนะนิปัจจัยลงอีอาคมด้วยยถาคามามิกาโร เสร็จแล้วก็แยกนะครับแยกลบรวม หลังสัจชิตวารงสีธรรมาวิภัตด้วยริงกเตธรรมารบสีวิภัตด้วยสภาสมาวุโสปัสสะคานิปาตาติหิจะ สำเร็จรูปเป็น สัจชิตวา ทำไมได้ลบสูตรนี้อ่ะเวล ทำไมลบสูตรนี้อ่ะ ทำไมลบด้วยเสสโตโรปังคสีปีอ่ะ
เป็นนิบาต
นั่นแน่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะครับ หลอกก็ไม่ได้แล้วนะ หลอกก็ไม่ได้นะครับ มาดูตรงนี้ดูของอาจารย์เนี่ย ผมว่าต้องแยกลบรวมนะครับ นี่แยกลบรวมจริงด้วยเนี่ยตรงนี้ ยถากตริกับตถากตริตัวเดียวกันแหละ นะ ต้องแยกลบรวมด้วย เห็นไหม บางทีบางที่เนี่ย ถ้ามันมีจุดอยู่แล้วเนี่ย มันก็ ไม่ต้องแยกเอาอย่างนี้นะ ผมสังเกตหลายที่แล้ว สรุปแล้วนะครับใช้ตถากตริจะนะ ที่ก็ยถากตริตถากตริเนี่ยแหละ เนี่ยเข้าใจป่ะ มาดูนะธาตุที่มีธาตุที่สุดนะครับพวกนี้แหละ ปัทธาตุอ่ะปัทธาตุอยู่ในหมวด วิวาทิคณะ ใช่ป่ะ สัมปัชติย่อมถึงพร้อมวิปัชติย่อมวิบัตินี่ สมาปัชติย่อม เข้านี่ตัวนี้นะลองทำสมาปัชติครับ เพราะนั้นเป็นธาตุที่มีธาตุเป็นสุดนะลงยะอักษรเป็นอาคมด้วย ยงยะอาคมด้วยทธานตโตโย วจิครับ สมาปัจจิตวาศัพท์เดิมคือสังบทหน้าอาบทหน้าปะทะคติมหิในการไปตั้งปะทะชื่อธาตุด้วยภูวาทโยตาตะโวรบสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันตโรโปเนกัสสระสะลงตวาปัจจาหลังจากธาตุด้วยปุพพการเรกกตุกานังตุนาตวานาตวาวาตั้งตวาปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญเกลงตวาปัจจัยในอากาตาด้วยกัตตริกิจลง เพราะตุนาธิปัจจัยลงยะอาคมด้วยทธานตโตโยกจิแปลงทยะเป็นชะด้วยตถากตาริจะชะสาธิสาทเวภาวะด้วยปารัตเวภาโวฐาเนเพราะพยานาธิปัจจัยลงอิอาคมด้วยยะถาคามามิกาโรแยกพยานาชาออกจากสระอะด้วยปุปมาโตติตมาสารังสาเรนวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมหิสระโรเปตุปกติเพราะสระรังแปลงนิกหิตเป็นมาด้วยมาตาสเรนามเยนะเป็นประกอบกาสระด้วยนาเยรังยุเตรังสมาปัจจิตวารงสิปตมาวิภัตด้วยริงกเตวตมาหลังจากนี้บารบสิวิภัตด้วยสัพพสมาวุโสปัสสะคานิปาตาติหิจะสำเร็จรูปเป็นสมาปัจฉิตวาแปลว่า ถึงด้วยดีแล้วเข้าแล้วนะครับตรงนี้นะ อุปชิตวาก็ มาจากปัทธาตุเหมือนกันนะธาตุที่มีธาตุเป็นที่สุดเปลี่ยนแค่บทหน้าคืออุ ตรงนี้ก็ซ้อนปะหน้าปะนะครับ ก็ไม่ยากนะตรงนี้นะ เพราะนั้นถ้าเป็น พวกตวาปัจจัยนะเขาจะไม่ลงนี่นะ เขาไม่ลงปัจจัยประจำหมวดธาตุของเขานะ แต่ว่าถ้าเป็น สุธาตุอะ สุธาตุลงตัวปัจจัย เสร็จแล้วเนี่ยสามารถลง วิกรณปัจจัยประจำหมวดธาตุได้อย่างเช่นสุนิตวา เห็นไหม ตัวนี้ลง ปัจจัยประจำหมวดธาตุเขานะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัจจัยประจำหมวดธาตุเป็น ยะสอนคมเขามีสูตรของเขาไงถ้าทานตโยกวจิจำไว้ ก็ดูดีๆพิชิตวาแปลว่าทำลายแล้วจากพิธิธาตุหรือพิธาธาตุนะครับวิธาระในการแตกทำลายนะตัวปัจจัยนี่มีธาตุที่สุดใช่ไหม ไอ้ตรงนี้เป็น อากรรมกธาตุนะครับ สังเกตนะ ธาตุพวกนี้อยู่ในหมวดไหน ทิวาธิคณะ สิชิตวา ขาดแล้วนะแปลว่าขาดแล้วนะ มาจาก ฉิทิธาตุหรือจิตธาตุนะที่ทากระในการทำให้เป็นสองส่วนนะ ตัดขาดถ้าแปลว่าขาดเนี่ย มันเป็น ใช่อากรรมกธาตุ แปลงนี้กักนะครับ <laughs> ผมก็ดูว่าไงนะ ถ้าเป็นนี่นะเกียรติ ถ้าเป็นสกรรมกธาตุจะไม่รูปแบบนี้ ฉินทิตวา ชัดเจนไหม เข้าใจไหมเป็นรุธาทิคณะเป็นสกกรรมกธาตุถ้าอย่างเนี้ยเป็น ทิวาทิคณะเป็นอกรรมกธาตุครับ จำไว้นะ ใช้อุทาหรณ์เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงอยากให้แปลเยอะๆจะได้เห็นอุทาหรณ์ พอเห็นอุทาหรณ์ปุ๊บมันก็จะคิดอะไรได้บ้างจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็คิดไปก่อน เดี๋ยวก็ ต้มยำใส่เครื่องครับ ถามฟิลเนี่ย รู้หมดไหม ไม่ดูถอนไปก่อนก็ดูแค่นี้นะ เพราะนั้นเดี๋ยวนัยยะสุดท้ายคาถาเนี่ยดีมากเลยนะ คาถาดีมากเลย อ่ะ เดี๋ยวก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ พักก่อน